จานบิว
ตรง
จานบิว
ว่าจากไหน
จานบิวหัวตี้ให้กี้ได้ป่ะให้กี้มันเก็บแต้มอ่ะ
ครับ ได้ได้ได้
เออน้องมันเก็บแต้มเป็น กี้เก็บแต้มกี้
ใช่พี่
นี่มาแล้ว
เฮ้ยรีบขึ้นไปไหนวะ
อ้าว หรอ แล้วเป็นไรพี่ผมเอาปืนมาผิดผมเอาฟิกเกอร์ฟอร์มาทำคุยอะไรไม่รู้อะ
ศพไหนวะ
<laughs> อะไรอะไรพี่ทำอะไร
หาศพไม่เจอ
ตายแล้วพี่เอออยู่ข้างๆกันอะไรเมื่อกี้เนี่ย ผมเอาปืนมาผิดพี่ผมไปเอาฟิกเกอร์ฟอร์มา
โอ้ยเฮีย <laughs>
ลูกโม่คม
เฮีย กูโดนยิงหลังเฉยๆคุยต่อหน้าปะล่ะสัตว์ หยอกหยอกหยอก
ๆพี่เลี้ยงมันคนที่มาเลยอันนั้นคนไทยอะไร เล่นสไนโหดนะ
ใครโคเทจิเหรอ
อืม
กูไม่ได้โดนไอ้โคเทจิกูโดนไอ้ซักยิงอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ชอบมาตอนจังหวะกูใส่ลูกนะพวกมึงเนี่ยนี่ไง
อ๋อ
โอ้ย ไอ้พวกนี้มันชอบมาตอนใส่ลูกอ่ะ เออ
เฮ้ยเกือบตายกูไอ้สัตว์
ปืนกากไม่เล่นละ
เฮ้ยเฮ้ยวาดซ่านปืนกากโง่ นี่มันลำไม่ดีโทษปีโทษกองนี่หว่า
ปืนมันกากอะพี่
ถามคนเล่นเอาเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
นี่
และ
มันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนจับเมาส์เปล่าไม่อยู่ที่ปืนเปล่า
นี่ไง
ดี
เอ้ย
มาสิ
คือ อยู่ดีใครก็จับใจปืน
ผมจับหำตัวเองอะ คงสว่างไปทีนึงอะ
อย่าลืมดึงหมอยเตืองละพี่มาดมด้วย
<laughs>
ต้องเป็นคนยังไง รถถังซ้ายรถถังซ้ายรถถังซ้าย อ่ะแล้วมันรู้ตำแหน่งกูแล้วไอ้ปามันรู้แล้ว
ไอ พี่โกทำตัวดีๆด้วยนะ
ไม่โอ้โหด้วยผมยิงดิสนี้ดับได้อะ
ด้วย ตัวดีๆนะฮัลโหลเมลขอลิงก์ดิสเนี่ย
<chuckles> พอลิงก์ดิสแล้ว หายงอนแล้ว ผมทำตัวผิดผมก็เป็นผมเป็นตัวของผมไงผมทำอะไรผิด
อุ้ยหัวแตกอุ้ย
เฮ้ยเฮียมันอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง มันต้องคนละครึ่งทางเว้ยมิโกะ
เออ
รู้จักเปล่าคนละครึ่งอ่ะ
คนละครึ่ง
รู้จักกูใช้บ่อยไอ้เฮีย
วัยรุ่นรัฐบาลนะ
จริง <laughs> กูเกลียดมันนะแต่กูก็ต้องใช้ไอ้สัตว์ไม่ใช้ไม่ได้จริงๆมันอยู่ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวโดนทีแบ็กหรอกแดะแดะแดะ
นี่คือ
เอามันไม่ยิงพี่อ่ะ
มาดิครับมึงอยู่ไหนวะ
บอกพี่ก็รู้ดิ
โอ้สุ
แล้วอ่ะ
ก็ใช่ไง กูต้องการมากเลยอะ
อ๋ออ๋อ ไม่เสียงใครเดินมา เอาตายดิครับ
ไอ้นี่โอ้โหฟัง 7.1ก็ได้
โอ้โห โอ้โหย่อไปทีเลย
ทีแบ็ก
ย่อไปเลยทีนึงโอ้โห นี่
ไอ้เหี้ยโอ้โหฟัง1080 HD เลย
ไอพี่เหรอพี่เหรอ
โอ้เป็นไงเสียงใครเดินมันยิงแม่งเลยทีนี้
เหรอ
เห็นปุ๊บแม่งยิงเลยไอ้กี้อ่ะ
ครับ
ผมใกล้จะได้ไปแล้วนะ
โดยอีกอะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรนะ ใกล้จะได้ไปต่างประเทศแล้วใช่ปะ
ใช่อันนี้ผมเพิ่งไปสัมภาษณ์วีซ่ามาผ่านแล้ว
เค
เอาวะมิโกะอินเตอร์วะเออ
เอาเรื่อง
ผมไปสัมภาษณ์ในวีซ่าถาวรแหละโอ้ส่งคำถามว่า
ยากไหมยากไหม
ไม่ยากเขาถามไปทำไมเฮ้ยเขาถามว่าไปทำไม
มึงก็ตอบไปเลยเรื่องของกูไอ้เหี้ยเงิน
แค่นั้นเลยฟลอริดาเออ
เรื่องของกูเงินกูจะทำไมอะไรเงี้ยลองตอบมันนะ
เอออะไรก็ไม่ผ่านเลย
เออมึงถามไหมวะ อะไรประมาณนี้ลองพูดดูพี่ว่าเขาให้อยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมของโลกมนุษย์
แต่ ใช่
หยอกหยอกหยอก
สัจธรรมนะ
เขาถามว่าไอ้นี่ไปเมืองอะไรแล้วแม่แต่งงานไหม
ดูซีบักอะ
เขาถามแค่เนี้ยสองอย่างเนี่ย แล้วก็ผ่านเลย
โอ้โหอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจโทษโทษโทษ เมื่อกี้สะบัดแบบชิวๆเฉยเลยโทษโทษโทษเลย
โอ้ดีไหลมากเลย ได้อยู่งั้นนะพี่
<laughs> กูหนีอะไรเฮียกูไปแล้ว
พี่หนีไม่พ้นหรอก
เฮ้ย
อย่าเพิ่งตายอะพี่เราไปหาละ
วัดซัน
จะให้รักกันไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ซักเหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ แม่เย็ด ไปซะ
แคนซักปะ
เออ
ซักผ้าใครซักวะใครตากด้วย
เราเนี่ย
<laughs>
พีเตอร์มันมีชุดไอ้มันมีอันนี้มา
ให้มันไปซะ
ใครตากพี่
เออ
ผมซักก็ได้เออพี่ตากไม่ใช่ปะ
ไม่รู้ เออกูต่างเอง
เยี่ยมว่ะไม่ได้เข้าไปเลย
สัตว์เลย
ของ
เจอได้เข้าไปเล่นอยู่บ่แทน ที่
อ่าภาคหลังไม่นะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ละมั้งน่าจะเล่นเนี่ยทำไมเหรอ
เออไอเก็บแรงอ่ะได้เข้าไปเก็บแรงเพราะได้ธนบัตรเต็ม
เออว่ามันแรงมาแล้วเออใช่ใช่ใช่ผมรอแรงนี่แหละแต่ลืมเข้าเมื่อวาน
มาวันนี้แล้วปะ
ใครวะหนีละ
7วันที่7ตั้งแต่วันที่7เลยพี่
แย่
เอ้า
บานาน่า
เดี๋ยวไปเก็บแรงกัน
อะไร
รถแทงรถแทง
อ๋อ แย่ ตายโอ้โห
เฮ้ยโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจโทษโทษโทษ
เตะแม่งออกดิเฮียเนี่ยไม่ประโยชน์เฮียอะไรเลยขัด
โอ้ยสัส โดนยิงควยอะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้โห
ควย
เออมันตู้มันมายึดตู้2007อ่ะ
ยิงกูไปวะ อะไรนะ
ที่รักก็มีเขา
สินค้าดับโซ่เค7
อยู่ซ้าย
โอ้
เฮ้ย
คารอบคุณคาราบคุณครู
อะไรวะ
พี่บิวชุบเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> ว่าซ่าน
จุด
น้องเปาอยู่ไหนเนี่ย ไอเด็กคนนี้
น้องเปาอยู่ในเรือ
ลำไหนพี่มาพร้อมเอทีมา
นี่ไงพี่ผมกำลังเข้าซ่องกะหรี่อยู่เนี่ย
โอ้โห
อุ๊ย
เฮ้ย
ยายซ่องเลยนะ
เฮีย
มาสิ
แคมหีแคมแตกอะ
เฮ้ย
บิวโคตร
กูรู้แล้วมันอยู่เรือลำนี้อยู่เรือลำนี้ไอ้สัสกูยิงแน่มึงโดนกูแน่
ผมไม่ได้เข้ามาวันเดียวพี่กี้โคตรเก่ง
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอเฮ้ยโทษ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 อยู่นี่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่โกรธเลยพี่อะ ปั่นชิบหายอะผม
เฮ้ยโทษโทษโทษเฮ้ยเมื่อกี้พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงพี่ยิงสุ่มไอ้เหี้ยเอ้ยไปโดนสัตว์เอ้ยเหี้ยเท่
โอ้โหโอ้โหแม่ง แล้วแม่งอย่างเยอะเลยอ่ะ
อีเหี้ย พี่กี้บอกพี่กินผมเล่นมาผมเล่นโบลาดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขอยาหน่อยสัตว์เอ้ย
เล่นรอบแทงเหรอ
ผมครับ
เออ
เอ้ยเตะแม่งออกดิไม่ประโยชน์เลย
ในคอมมาเลยแหละ
ยิงโทรศัพท์พี่
เตะใครคนในสควอตเหรอ
เออแม่งเล่นสไนอยู่ตรงเรือเออนั่นแหละไอ้เหี้ย <chuckles> คนไทย
เออ
ยิงโคตรมึนอ่ะบอก
<laughs> มาอยู่ที่พี่มาอยู่ที่พี่มาอยู่ที่พี่
<chuckles> ทุย
เอาจริงๆไอ้เหี้ย มาอยู่ที่พี่มาอยู่ที่พี่
อุ้ย
เรา
ไม่อะผมยิง
เหี้ยบิว
จะผนึกเป็นปึกแผ่น
พี่ เออผมยิงพี่อะไร
แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ก็หลวง ตายเหี้ยเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนไอ้เหี้ยซักยิง3ตัวไอ้สัตว์พ่อมึงฮัลโหล
เอา
กี้ให้กูได้วิ่งหน่อยเหอะทีมก็ดันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
เอาตอนแรกก็บอกให้ผมไปก็ไม่เชื่อเป็นไงล่ะไม่
<laughs>
ไม่ให้อ่ะ
เอาพี่เหยียบยิงกี้
ไม่
ลำไปสี่ห้าตัวแล้วนะ
<laughs> สามตัวสามตัว
เอาตามตัว
เอาโหย
ฟาวมันชอบเดินมาเข้าปืนอย่าไปเนี่ยนะ
ไม่ผมอะไม่เดินเข้าปืนแต่ลูกกระสุนอะมาหาผมเอง เดินทีไรกระสุนดูดอะ
ของพี่อยู่ๆมันมีสี่เหลี่ยมกลางจอเว้ยแล้วมันก็ล็อกให้หมดเลยกูงงเลยอ่ะแบบเฮียอะไรวะ
อุ้ย โอ้
skill นิ้วพิเศษเหรออะไรอย่างเงี้ยตกใจมากเลย
เดี๋ยวที่ผมอัดคลิปแบบนี้ดีกว่าเป็นเฟซอะลงแต่โพสต์คลิป
อยากจะพูดคำว่าอุ๊ยเสียงพี่หนุ่ม
แม่
<laughs> ไอ้เหี้ยกูโดนยิงไอ้มันนึงอุ้ยไอ้เปามันเล่นมีดว่ะ
อ๋อครับ
เฮ้ยเปามันเล่นมีดไอ้
เอาเอ้
กลัว
เหี้ย
ย
อะไรกูนี่เราเจอ วิธีแบ็คเลย
อู้
โอ้ยจากทีแบ็คใส่พี่อ่ะ
นี่ นี่ไงลุกขึ้นมาย่อใส่คืนเลยมาดิมา ขอยาหน่อยครับขอยาหน่อยครับ ขอยาหน่อยครับ
โอ้ย
ใครหมอบอ่ะเออเอา
ไอ้ พี่กล้ายิงซ้ำด้วยกูไม่ตายพี่ตายนานแล้ว
โอ้มึง
โอ้ย มามันดีว่ะนี่คือเด็กกันเองเงี้ย
เฮ้ยยิงกันเองเหรอเล่น
เฮีย
เอ้ย
ด้วย
โอ้ตาย
เฮียเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่
เออนะมัน
ภูมี่มันอยู่ห้องเดียวกัน ยิงอยู่ห้องเดียวกัน อยู่คนละทีม ชุบกูของงับ จริงๆ
พี่มิว
จริงๆเปาแยกออกมาก็ได้นะเว้ยแบบพี่จะได้แบบยิงถูกเงี้ย จะได้ไม่ลำบากเพื่อนเองไม่งั้นเพื่อนเองกลายเป็นโล่กันกระสุนให้ไม่เอา
อะไรจ้ะ โอ้ยผมเป็นต้องแบกพวกมันเนี่ยดูดิโอ้โห
ใจนักกีฬามีบอ
ง
เฮ้ย
ต้องพี่เปาต้องดึงผมไปแล้วฝั่งโน้นตาหน้า
า ไม่ขอยิงหนำใจก่อนค่อยดึงมันมาแล้วกัน
ผมยิงพี่หนำใจตอนนั้น
อย่ายิงพี่เหมียวแล้วก็ย่อใส่เฟี้ยงระเบิดสักทีหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยกูทำอะไรให้มึงวะ ไอ้สัส
<laughs> ไหลตูดผมสองรอบแล้วนะพี่เนี่ย
ไม่เห็นจริง
อ๋อเหรือจ๊ะ
ๆเออไม่เห็นจริงไม่เห็นจริง
ก็ขึ้นไม่ได้แล้ววะเฮ้ย
ถ้าเห็นกูทำหนักกว่านี้อีกกูบอกเลย <laughs>
อีเข้าหัวแล้วมันไม่แตกวะ
ไม่ใช่หัวพี่หรือเปล่าเมื่อกี้อะ
โอ้ไม่รู้หัวไก่ดังเป้งทีนึงอ่ะ โอ้ยแล้วมันไม่แตกอ่ะ โอ้ยทีมนี้
พี่มิว
ดันไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยมาดิมาดิ ที่บอกให้ปอย้ายมาปอก็ไม่ย้ายมา
ไม่ทีมไม่ balance ไม่แล้วไม่เอาเปรียบคนอื่น
โอ้สแต็กอะสแต็ก
มึงเอาเปรียบใครวะ
ไม่พี่ต้องเอาผมไปฝั่งโน้นพี่ก็ไม่เอาไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เบสมาแล้วกัน
ไม่ได้
เออได้หมดอ่ะ
พี่เบสเขาอยู่ที่พี่เบสเขาอยู่แต่กับผมมาเอาดิ
เออลิงจ้า
เออถ้าจายเบนเข้ามานะถ้าแต่งกันอยู่สองคนนะกูเล่นห้องอื่นจบง่ายดี
<laughs>
<laughs> กูงอแงด้วยสัตว์บอกเลย
ใจเย็น ไม่ชุบด้วยไม่โอด้วยวิ่งหนีแล้วด้วย ทุบใครเหรอฮะ
เฮ้ยไอ้ซักโดนกูยิงไอ้ควาย
<laughs> โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเติมชาเขียวก่อนพี่
บอกให้ย้ายมาดูไม่เชื่อ
เดี๋ยวผมเติมชาเขียวก่อนแป๊บนึง
<laughs> เปิดกรอบเขียวอ่ะ
ชาเขียว
อ๋อใจเขียว เฮ้ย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 
โอ้
อุ๊ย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 
ตายรัวๆเลยทีมนี้อะไรวะ
มึงจะเล่นปืนเคาะอะไรกันตั้งหนาวะฮะ
อ๋อ เออ เออ ยิงกูอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
สไนทีมพี่โคตรเยอะพี่เป่าแม่งไม่บุกเลยเลย
โดนปะเนี่ย
ดูดิ
โอ้
ในความหมายที่กี้บอกก็คือแบบเปาก็คือหนึ่งในนั้นอะ
เออ
ก็มาสิครับ นี่ไง
สไนทีมพี่โคตรเยอะ
พ่อมึงเหี้ยเป็นเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นพี่บิวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิงไล่แถวแต่ไกลเลยนะ ขโมยพื้นที่ อะไรเป็นคนร้องอะไรนะเออ
แฮกเปล่าวะ
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนไทย
พี่เหมียว
เอากูเหรอ
<laughs> น่าเป็นพี่เหมียวแหละ
กูเนี่ยนะ
เออโอ้
เดี๋ยวกูพิมพ์ตอบเลยใช่ครับ ไอสัตว์จบ
เหี้ยรถถังแม่งไม่ดันเลยเย้
มันไปจอดตรงนู้นนะ
อ่า
เลยแบบ save ชีวิตมาก เอ๊ะอะไรวะ
<laughs> ก็โหดอ่ะ
โอ้โหมีตังค์ในกระเป๋า
อืม
ก็โหดอะครับ
อิ่มมาเลยเด็ พี่เหมียวล่อไปสามกี้ล่อไปสาม
อ้ายทำไมมันปวดกล้ามปวดเนื้อจังวะ
พี่บิวแม่งล่อไปห้าตัวเลย
แม่งเอ้ย
เอ้ย
ไม่โทษทีไม่เห็นว่ะไม่เห็นว่ะใครมีสปอร์ตหรือพี่ไม่เห็นว่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็สามคนนะครับไอ้เหี้ย
ตายอ่ะพี่